สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชม ปั๊มน้ำหิ้วนะฮะเหลืออยู่ตัวเดียวนะพี่ เป็นหนึ่งนิ้วหิ้วสี่จังหวะโรบินนะฮะ อี เอช ศูนย์ สาม ห้า นะครับสี่จังหวะสามสิบห้าซีซี อ่ะเดี๋ยวมาดูโข่งกันก่อนสเปคโข่งนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลิตรต่อนาทีนะครับอันนี้เมื่อกี้ test test น้ำให้ ก็ สวย สวยเลยซื้อมาแพงด้วยแต่ตัวนี้มีตำหนิตรง ตรงเสื้อกรองด้านในนี้แตก นะครับแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะกรองใหม่ก็มีขายแต่เรา ก็ลดราคาให้เอาดีกว่าอ่ะเผื่อแบบแต่ตัวนี้มันเห็นไหมถ้าไม่บอกก็ไม่รู้มันอยู่ด้านใน นะครับ สี่พันห้าร้อย ไม่เอาเอา สามพันแปดร้อย รวมส่ง นะครับลดราคาให้ สวยครับ นะฮะ สามสิบห้าซีซีครับมือสองญี่ปุ่น Made in Japan โคชินนะครับ ไม่หนักนะครับหิ้วได้สบายๆเลย ถังก็ขาวๆอยู่เลยเอาเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะ เปิดปุ๊บก็โซโล่เลยฮะ กั้นหายใจตั้งนะโมสามจบครับ นี่ นิ่มๆเลยนี่น้ำไหลออกมาแล้ว อ่ะสวย สวยเลย นะฮะ มีอะแดปเตอร์ขาเข้าให้อันนึง เป็นแบบปลดเร็วแต่ ผมว่าจริงๆอ่ะไม่ไม่ค่อยเหมาะหรอก ไม่ค่อยเหมาะนะครับซื้อเป็นพวก พี วี ซี บ้านเราใส่จะสะดวกกับพี่ๆที่สุดนะครับอันนี้มันเป็นแบบปลดเร็วญี่ปุ่นถ้าเกิดมันติดมาเราก็แถมไปให้นะครับแต่ว่าถ้าถามการใช้งานจริงๆส่วนตัวผมว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ใช้เป็นบ้านเราแหละดีที่สุดนะครับ สายไม่มีให้นะครับหลายท่านก็จะถามว่าสายแถมไหมไม่แถม ญี่ปุ่นทิ้งมาเท่านี้ และการที่ไม่แถมเพราะว่าแต่ละท่านใช้ความยาวไม่เท่ากัน ไม่งั้นกลายเป็นว่าร้านจะต้องมาสต็อกสายที่ความยาวไม่เท่ากันค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น ไปซื้อเพิ่มเติมเอานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวคายน้ำทิ้ง วิธีการก็คือ เติมน้ำในโข่งนี้ให้เต็มก่อนนะครับกรอกนี้ให้เต็ม แล้วก็ทางเข้าอย่าให้มันรั่วนะครับเปิดสวิตช์ตำแหน่งออนแล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลย ครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะสวยนะครับ นี่ ดูรวมๆก่อนปึ๊บ นี่นะฮะ นี่ถังเดิมๆ ปึ๊บ นะเผื่อใครเอาไป หิ้วคือมันค่อนข้าง ได้ได้มาน้อยสี่จังหวะนะครับ สี่จังหวะความต้องการมากแต่ว่าของมาน้อยเพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ถ้าจะใช้อยู่แล้วก็ซื้อเลยตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ก็ตำหนิที่แจ้งไปก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็ซื้อเปลี่ยนได้มีขาย แต่ว่าลดราคาไปให้แล้วนะครับ ลดไปเยอะเลย นะครับอ่ะ นะครับ ใครชื่นชอบก็ซื้อได้เลยครับ สามพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ สวัสดีครับ